สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม อยู่กับช่อง บ่าวโจ้หำโป Channel อีกคือเก่าครับพี่น้อง
แรงไหม
พามากิน
แรงบ่
แรงอยู่
ยำข้าวปุ้นครับผมยำขนมจีนครับผม
อะไรขนาดนั้นนั่งถ่ายไปเลย
ยำขนมจีนแบบเผ็ดๆครับพี่น้องนี่ บ่ต้องอิหยังมากมายครับผมโอ้นี่ มะละครับมะละมะละขี้นกครับผม มาแซ่บๆเหมือนกันครับ
ไปเอาหญ้าให้
อืม คำเยอะๆเลยพี่น้องมา นี่ครับผม อืม อืม อะไรพี่น้อง อืม หวานเจี๊ยบ อืมมาครับผม
เจ้าขนมจีนหรือของหวาน
อืม
มันยำขนมจีน
อืม
ยาดากินแล้วเหรอ
เวลากินข้าวเยอะแล้ว
ครับผักกระเฉก
เขา
อ่อน
วัดลงไป อาหาร
อืม มาครับผม อืม อืม อืม
มาถวายใส่บาตรแล้วเขาไป ก็หลายกับเขาไปสั่ง
ทำเยอะๆเลยพี่น้องมา อืม มาครับ
เอาลง
อื
ลูกเล็กๆลูกเล็กๆลูกเล็กๆ
มอืม อืม
เอ้ยมาละ
มาครับ อืม
ไม่กินได้เลย
อืม มะละกรอบมาก
อืม อืม
แม่ แล้วบอกว่า แม่ไม่กิน
มะละอร่อยมากเลย
อร่อยก็กินให้หมด
อืม
เอาโตโต
เจ้าหน้าย้ายใหม่ เดี๋ยวนี้โดนแข่งกิน
อืม ผัก อืม
หลายที่หมู่บ้าน น้อย
อืม แซ่บๆกันครับผม อืม อืม อืม